อ่ะถอดไป เปลี่ยนได้เป็นผ้าเบรกบ่เบรกหน้า ลูกหมากล่างถอดตัวบนเดี๋ยวเอานี่ไปแขวนใหม่ก่อนไม่นี่แขวนใหม่เดี๋ยวมันโดนหักเนี่ยเอาไปแขวนใหม่ก่อนผมแขวนไม่ดีเมื่อเช้า เอาไปเสียบไปทางนู้นนะ ครับนู่นเอาไปนู่น เอาอะไรมาดึงไว้เงี้ยแค่นี้ดึงไว้ก็ได้เอาเชือกมาดึงไว้ก็ได้เออเนี่ย ถอดออกกันก็ได้ได้หมดนั่นแหละมัดไปมัดนู่นอ่ะ ซีอ่ะ มัน ไม่ได้นี่อะไรมันรอคนไทยบริษัทไม่มีอะไรเลยเดิมๆหมดอ่ะ ABS ล้อหน้ายังไม่มีเลยเนี่ยมีไหมเนี่ย เออ ABS ล้อหน้ายังไม่ใส่มาเลยเนี่ยมันเอาไปไว้ข้างหลังเหรอ โอ้ มันไม่ใส่ ABS มาให้รุ่นนี้ทำอะไรวะ ไม่มีน่าใช้ระบบอีกอันหนึ่งอีสุ ระบบอะไร เอดูเบรกอะไรเขาเนี่ย ท่านคาน็อตข้างล่างไว้ตัวหนึ่งกันมันหล่นใส่ขาคาไว้ก่อน ตัวล่างอะคาไว้เลยตัวหนึ่ง เออมันหล่นแล้วเมื่อวานเนี่ยใส่ตัวนอกก็ได้ ตัวไหนง่ายสุดอะ ไม่ขันน้ำเข้าเลยไม่มีคอมแมครับเออ ให้มันทะลุเลยนะ เอาค้อนตีเข้าไปเลยยาวออกหมดทีหลัง เออเอาไอ้ควงแบนก็ได้มาทิ่มไว้ก็ได้เออนั่นได้อยู่ อ๋อ ตีมเข้าไปเลยไม่ นี่ค้อนนี่ หล่นใส่ขาผมแล้ววันก่อนไม่เอาด้วยพอ ถอดตัวนี้มันดีกว่าอย่าถอดตัวนี้นะถ้าถอดตัวนี้ลูกหมากนี่จะช้ำครับ ไหนเหล็กงัดเอาเหล็กงัดยางมาก่อนเดี๋ยวผมยิงให้ เดี๋ยว ต้องเอาอันนี้กดหน่อยครับ เดี๋ยวกดก่อน ต้องเอาเหล็กงัดยางกดไว้เอานี่แหละ ครับยิงเลย มี12 13อ่ะ2ตัวเดียวนั่น13หมด ช่างเขาตั้งใจมั่งไม่รู้เขา เนี่ยไม่ดีด เงี้ยแหละ เดี๋ยวมันจะโดนหัวเนี่ยเอาปีกนกลงหน่อยดึงปีกนกไม่ดึงปีกนก อ๋อแค่นั้นแหละมันดีหรอก อันนี้ต้องมีองศามันนะปีกนกเนี่ย จริงต้องคลายออกก่อนนะคือคลายตัวนี้ออกก่อนไปตอนใส่แล้วค่อยใส่ใหม่คลายออกไป เอาไปแจมาคลายไปสองข้างเลยเหมือนกัน เบอร์19ครับ เอาไอ้19ธรรมดาแล้วเอาแป๊บมา ต้องคลายให้ปีกนกนี่มันเข้าก่อนนะไม่งั้นจะทำให้นี่เสียเพราะอันนี้เขาฝืนไว้ครับต้องคลายให้มันรวมก่อนตัวนี้นะ ตอนใส่ลูกหมากบนหมากล่างตัวนี้ต้องรวมนะครับถ้าตัวนี้ไม่รวมนี่ มันจะทำให้บูทเสียครับอ่ะ
ฝั่งนี้ใครเลยไหม
คลายเหมือนกันคลายไปเขาไม่คลายมาหรอก คลายมันรวมสองข้างให้มันรวมพอแล้วนะ บางทีไม่ได้มันฝืดต้องเอาแป๊บครับ หมากบนไม่เสียครับ ตัวนี้ ศูนย์ล้อครับต้องตั้ง พวกนี้มีตั้งหลายราคาถูกๆก็มี เอาล้อทิ้งให้หมดอะไปเอาล้อเดิมมาใส่ เอาจริงเนี่ยแค่นี้ไม่ต้องบำรุงรักษาอะไรนู่นแค่เท่าดีแม็กก็ได้นะ ถ้าอย่างนี้ไม่จบพอยางมันกิน เออ ไม่ตอนยางรู้น่ะเอาแม็กเนี่ยไป turn เขา แล้วเอาแม็กธรรมดาใส่ถ้าไม่อยากซ่อมนะแค่นั้นก็จบง่ายๆเอง ไม่ต้องไปแต่งมากหรอกเอาแค่นั้นแหละ คลายไหมครับเอาแป๊บในแป๊บเสียบ นั่นแหละ ต้องคลายปีกนกบนให้รวมก่อนครับตอนใส่มันจะทำให้ บูทปีกนกล่างไม่เสียครับ ถ้าเราไม่คลายมันจะฟื้นในนี้ครับ ถ้าจะเอาแป๊บใหญ่มาแป๊บใหญ่เมื่อกี้ ไม่ เอาปีกนกบนออกก่อนครับงั้นมันจะเสีย ดึงเลยครับ ช่วยหน่อยเผื่อเขาจะให้ค่าแรงเราบ้าง อิชพออีกนิดนึงพอเอามือไป ทีหนึ่ง มาแล้วเจ้าของรถมารับรถแล้วครับ โอ้2,100ครับ 2,100ต้องจ่ายเงินก่อนถึงจะให้รถออกจากอู่ได้ งั้นเดี๋ยวไปเอากับพ่อ
รถอะไรเลย
เปลี่ยนสายพานเราลิ้นตัวหนึ่งโอ้สายพานเนี่ยเครื่องขาดแล้วเนี่ย ผมมีหลักฐานในการซ่อมอยู่อย่าเถียงผม หรือจะเอาตัวเก่าใส่คืนไหม เนี่ยได้เอ่ย
เขาเก็บเดินบันบอเนาะ
เงินเดือนตั้ง100,000ลาซ่อมรถบท2,000บน
เออ
สายพานเครื่องครับโอนไป ได้แล้วครับ เบื่ออยู่หายถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวจะไปเก็บกับพ่อนะ เก็บกับพ่อ3,000นะ ฮ่าฮ่า ไม่มีเดี๋ยวโอนนี่เลย เนี่ยโอนเข้าบัญชีเนี่ยธนาคารกรุงเทพ กรุงเทพ โอ้ช่างเมานี่ออกก่อนดิได้ยังทางนู้น ได้แล้วออกไป อันนี้รวมแล้วบอก โยกดูดิ โยกขึ้นลงดู ดึงลงนะ อ๋อเนี่ยให้มันชนเนี่ยเดี๋ยวหักอันนี้นะยิงต้องยิงออกด้วยแต่อันนี้ไม่เป็นไรหรอก ธนาคารกรุงเทพ664
664
011
011
52
52
80เอาน็อตออกมาครับผม
80
ดูชื่อผมด้วยนะรู้จักชื่อผมไหม
ไม่รู้ครับกี่เปือนเน้อะ
โอ 2,100อย่าไปลดค่าแรงช่างเขา
โอ้
มีการ
2,000 พอ
เอา2,500เนี่ยวันนั้นฟันไอ้อ้วนไป2,000ยังไม่จ่ายเงินมันเลยไอ้อ้วน แหมมีเงินคนละหลายล้าน กาแฟก็ไม่เคยเลี้ยงเดี๋ยวเอากุญแจก่อน ช่างเอากุญแจรถให้เขาด้วยนะ นี่อยู่นี่ครับเนี่ย แน่ นี่อยู่นี่นะ กุญแจรถ นี่ตรงนี้นี่นี่ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยเปลี่ยนสายพานวะ โอ้ สายพานขาดเนี่ยหมดเยอะเลยนะ ไม่ลดหุ่นเลยวะแต่ละคนเนี่ย ติงยกเตี้ยแล้วขายบ้านที่นู่นให้อยู่
ฮะ
บ้านจะขายให้อยู่
โอ้หาคนจะอยู่วะ
อยู่ที่ไหนคนเดียวคุณนอนตรงไหนดูที่ ไม่ไปอยู่ที่ไหนได้โอ้ นอนแค่เตียงแค่นี้นอนจะไปนอนอะไรหลังใหญ่เนาะ มันมีแค่นี้ขับบ้างรถอ่ะ ซื้อมาจอด 3-4 คันมีที่ไหนโอ้ คนสองคนซื้อรถมา4 คัน แล้วใครจะไปขับวะ แล้วขี่มอเตอร์ไซค์เอา โอเคครับได้แล้ว ไหนช่างไปถอดจากนั้นทำไม เอาไปเก็บที่เดิมเอามาทำไม ไอเนี้ย อันนี้ต้องขายมันรวมนะครับรวมแล้วบ่เนี่ย ไม่รวมยัง เนี่ยไม่รวมยังแน่นอยู่
เดี๋ยวก่อนเลยไปให้
ไม่ขายเยอะเลยครับให้รวม ต้อง19ขายอ่ะ ผมเอามาแล้วแต่ใครเอาไปไหนวะ19วันก่อนนี่19เนี่ยขายแอมรวมเลย
เดี๋ยว
ขายมา
จับคู่อัพ
ไอ้นี่มันไม่ดีต้อง ไม่มีตัวเมีย ตัวเมียเขาฝังไม่มีเขาฝัง
นี่ครับ มันตาม
ตามบ่
โอ้หมุนสองเราเหรอ
อ้าวตามเคยตามโอ้มีตามอีกโอ้ธรรมดาไม่ตามนะ วะแสดงมีคนเล่นก่อนเราแล้ว อ๋อทางนู้นเอา ให้มีตามอีกเราก็ลืม มาถอดดูหมากล่างก่อนวะไม่ค่อยเนี่ยนี่ ไปถ่าย YouTube เสร็จก่อน เปลี่ยนลงหมากล่างตัวเดียวเด้อบนไม่เปลี่ยนนะ เฟืบ แต่ไม่มีช่างไหนคายหรอก เขาไม่คายตอนใส่อ่ะ มาไงกูไปงั้น คือมันมีจังหวะแค่นี้ในการโยกตัวน่ะต้องให้มันพอดี
ปีกนก
ไอ้ตอนเราใส่ต้องให้มันโยกตัวเงี้ยต้องขนาดนี้นะโยกตัวได้ประมาณนี้อย่าเกินนี้แต่นี่พอมันอยู่งี้ใช่ไหมมันก็ฝืนมาเงี้ย มันก็ดึงนะฝืน
เนี่ยครับเล่นง่าย
ดึงมันก็ขับไม่สนุกแล้วกินยางเอาช่างถอดลูกหมากล่างมา อันนี้อย่ามาทางนี้เดี๋ยวสลับกันนะไอ้ไหนอยู่ฝั่งนู้น เอาไปฝั่งนู้นคือเดี๋ยวสลับกันไอ้นู้นอ่ะ เอาไปไว้ฝั่งนู้นคืออย่าเอามานี่เดี๋ยวสลับกัน
เมื่อกี้เขามาเปลี่ยนอะไรสายพานคัมมิ่งป่ะ
เปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องแล้วก็ไทยมันเครื่องครับ เอาไปทางนู้นเดี๋ยวมันสลับกันนู้นวางตรงหน้ารถอ่ะ
ผมก็จะถึงกำหนดแล้ว
อันนี้มีที่ไหนสายพานไหนมี
ไม่มีหรอกไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
ไม่มีไม่ต้องเปลี่ยนมีแต่สายพานหน้าเครื่องเฉย
หน้าเครื่อง
สายพานนั่นเดี๋ยวค่อยเปิดดู ไม่รู้เดี๋ยวเปิดดูก็เห็นอ่ะ
ครับเดี๋ยวตั้งมาเปิดเช็คให้ดู
เดี๋ยวลงมาก่อน เอาถอดมาช่างถอดปิ้นมาตรงนี้ถอดเลย ไหนคิม ผมเอาแล้วมันเช้าวางไหนไม่รู้ เอาค้อนใหญ่มาด้วยนะ ไม่มีช่างไหนก็ตีอย่างนี้หรอกเขาจะตีแค่บนนั้นเลยเขาไม่ถอด เขาจะถอดแค่นิดเดียวแล้วก็ตีบนนั้น แต่นี่เหมือนจะยากแต่ไม่ยากถอดน็อตสองตัว ถอดปิ้นมา ตีสูตรผมอ่ะง่ายอย่างนี้
ตัวที่กล้อง
เย้ที่ผมดึงตัวทางรถไอ้ฝรั่งมันเอาไปก๊อปเลยเนี่ยผมนั่งผมมาหาแต่ก่อนมันไม่เคยทำแต่นี่มันมาดูคลิปผมแล้วมันทำตามเลยเป๊ะเลย และฝรั่งเมืองนอกอ่ะ
ไปเมืองนอก
แล้วมึงไม่เปลี่ยนเลยมึงเอาตามกูเป๊ะเลยโอ้โหเฮงซวยไหม ใช้แหวนเหมือนผมดึงเพราะไม่มีอู่ไหนใช้แหวนแบบในประเทศไทยไม่มีอู่ไหนใช้แหวนเล็กๆนี้ดึง แหวนจิ้มเงี้ยจิ้มจิ้มจิ้มแล้วเอาดึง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 มาดี แต่ก่อนเขาใช้ไฟจี้จี้มันก็ไหม้นะตัวถัง แต่ใช้แหวนมันนิดเดียวมันไม่ไหม้ เอามือทุบครับค้อนเอาปากค้อนเอาด้ามมัน
ว่าอยู่ที่ประสบการณ์ใช่ไหมพี่
มีประสบการณ์อะไรทำมา30 ปีแล้วเลิกได้แล้วเขาเลิกกันหมดแล้ว เนี่ยตีลูกหมากไงนะต้องตีอย่างงี้นะไหนดูอย่างเงี้ยใจเย็นเนี่ย ไหนไงให้มันสวยๆหน่อยให้ยูทูบเบอร์เขาดูหน่อยอย่างงี้แหละอย่ามือจับนะเคาะไปจับลูกหมากไว้มือจับลูกหมากไว้ มือซ้ายจับลูกหมากไว้เลยนั่นแหละเคาะไปทีเดียวเปาะสั้นๆค้อนสั้นๆจับสั้นหน่อยไปแล้ว เปาะเห็นไหมนะง่ายนะของใหม่แต่ของเซียร่าใช้ไม่ได้เนี่ย แต่มันก็ดีดีเหมือนกันแต่มันไม่ผ่าน ยี่ห้ออะไรไม่รู้อะไร
นะตีหรอกไหม
ไม่รู้อ่ะ ตีไปเหมือนกัน
นะ ตี
เขาจะเอาอะไร โอ้โหร้านปิดแล้ว <laughs> ร้านปิดแล้ว <laughs> เคยเชื่อที่ไหน <laughs> เราเศร้าแต่ละคน ได้เลยครับ ตีไป เอาด้ามมันนะนั่นแหละ สูตรนี้ดีที่สุดลองมาทุกสูตรแล้ว ครับ ต้องจับลูกหมากไว้ด้วยงั้นเดี๋ยวกระเด็นลูกหมาก ไม่ต้องแรงมากหรอกทีเดียวเพาะ อ๋อเห็นไหม หมากใหม่แต่บางทีมันใช้ไม่ได้ เราก็ซื้อไม่รู้เราก็ดูยี่ห้อไม่ออกหรอกโยกดูดิ ให้โยกแรงๆหน่อย โอ้โหไปแล้ววะมันเหมือนจะใช้ได้แต่ไม่ได้เนี่ย
ไปไงก๊ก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 
โชคเสียเหรอ โชคตรงอยู่ครับ ได้หรอก ดันลูกสูบเบรกเหรอเดี๋ยวเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยครับ